มาดูอีกหนึ่งการดำเนินงานของสหกรณ์จังหวัดปัตตานีนะคะ ที่จัดกิจกรรมในวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2565 ค่ะ นายณัฐกิจสิทธิโอสถ รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานในพิธีถวายสักการะพระราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย เนื่องในโอกาสวันสหกรณ์แห่งชาติ จังหวัดปัตตานี 2565 สารในวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2565 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้เน้นย้ำถึงบทบาทการพัฒนาสหกรณ์โดยการสนับสนุนให้มีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และการบูรณาการร่วมกันระหว่างเครือข่ายสหกรณ์เพื่อให้สหกรณ์ดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และให้พี่น้องสหกรณ์และสมาชิกมีความมั่นคงในชีวิต รวมไปถึงการประกอบอาชีพที่มีความอยู่ดีกินดี และมีความสุขอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ค่ะทางสหกรณ์จังหวัดปัตตานีนะคะยังได้ดำเนินกิจกรรมที่ผ่านมาประกอบด้วย กิจกรรมร่วมบริจาคโลหิต ร่วมกับสหกรณ์ออมทรัพย์โรงพยาบาลปัตตานี ที่ธนาคารเลือดโรงพยาบาลปัตตานี โดยมีสมาชิกและผู้มีจิตศรัทธาสามารถบริจาคโลหิตได้นะคะ ซึ่งท่านที่สนใจค่ะก็สามารถที่จะบริจาคโลหิตได้ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้นะคะ โดยก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเข้ามาบริจาคโลหิตกันอย่างต่อเนื่องนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังได้มีพิธีการสักการะพระบิดาแห่งสหกรณ์ไทยเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ค่ะ รวมไปถึงการมอบโล่กิตติคุณนะคะ ให้แก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรดีเด่นจำนวน 7 แห่ง และนักสหกรณ์ดีเด่นที่มีผลงานในการบริหารงานด้านสหกรณ์รวมไปถึงการทำประโยชน์ให้แก่สหกรณ์อีกจำนวน 8 รายค่ะ รวมทั้งในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นไปตามมาตรการการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะ